ด้านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับตั้งเป้าทีมชาติไทยป้องกันแชมป์อาเซียนหลังถูกจัดสลากแบ่งสายอยู่กลุ่มเดียวกันอินโดนีเซียรองแชมป์เก่าและฟิลิปปินส์นะครับซึ่งจะเตะในช่วงปลายปีนี้ครับ สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ เอ เอฟ เอฟ จับสลากแบ่งกลุ่มการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับที่โรงแรมแชงกรีล่าโดยมีมิสเตอร์เคียฟซาเมธครับประธาน เอ เอฟ เอฟ และพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมงานรอบแบ่งกลุ่มแต่ละทีมจะแข่งขันแบบเหย้าสองนัดเยือนสองนัดครับ ผลการจับสลากแบ่งสายกลุ่ม เอ ครับไทยแชมป์เก่าแชมป์หกสมัยอยู่ร่วมสายกับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียรองแชมป์เก่ากัมพูชาและทีมชนะระหว่างบรูไนหรือติมอร์เลสเตครับที่จะต้องเตะรอบคัดเลือกส่วนกลุ่ม บี ครับเวียดนามอยู่ร่วมสายกับมาเลเซียสิงคโปร์เมียนมาและลาวครับ ด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่าทุกชาติต้องการที่จะคว้าแชมป์ซึ่งเราจะประมาททีมใดไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามเป้าหมายของทีมไทยก็หวังจะคว้าแชมป์ให้ได้ครับไปฟังเสียงนายกสมาคมครับ
คาดหมายหรือเป้าหมาย ทุกทีมก็ต้องมีความคาดหวัง มีเป้าหมาย ในการแข่งขันเหมือนกันหมดทุกชาตินะครับ คือ ทุกทีมทุกชาติต้องการชัยชนะ นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของกีฬา เพราะฉะนั้นไม่เลือกไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทีมชาติไทย ก็คาดหวังเช่นเดียวกันกับทีมชาติอื่นๆ
โดยโปรแกรมรอบแรกนะครับในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ครับไทยจะไปเยือนผู้ชนะระหว่างติมอร์หรือบรูไนครับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมไทยจะเปิดบ้านพบฟิลิปปินส์นะครับ ยี่สิบเก้า ธันวาคมไทยจะไปเยือนอินโดนีเซียวันที่ สอง มกราคมไทยจะเล่นในบ้านพบกัมพูชาครับโดยรอบรองชนะเลิศสองนัดแข่งขันวันที่ เจ็ด มกราคมและ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่รอบชิงชนะเลิศแข่งสองนัดนะครับ สิบสาม มกราคมและ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ